กระสอบละ 289 บาทได้ 15 กิโลกรัม ข้าวหอมมะลิพวงเงิน 100% หอมนุ่มหุงอร่อย แล้วก็หุงขึ้นหม้อเย็นแล้วก็ยังนุ่ม ข้าวหอมมะลิพวงเงิน 100% ไม่มีข้าวสารอื่นผสม ข้าวเต็มเม็ด เม็ดไม่หักเป็นข้าวนาปี ข้าวหอมมะลิใหม่ทุกคน ซื้อหน้าโรงสีเขาขายกัน 499 นะคะ กับเกรดและคุณภาพแบบนี้ วันนี้จัดโปรโมชั่น 15 กิโลกรัม จ่ายเพียง 289 บาท ส่งให้ฟรีด้วย มีเก็บเงินปลายทาง ใครที่กดสั่งซื้อแล้วกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาอุดหนุนกันอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวพัดจัดโปรฉ่ำๆให้อีกนะคะทุกคน ข้าวหอมมะลิพวงเงิน 100% ไม่มีข้าวสารอื่นผสม กระสอบละ 289 บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางได้ไป 15 กิโลกรัม หอมนุ่มหุงอร่อยหุงขึ้นหม้อ เย็นแล้วก็ยังนุ่มค่ะทุกคน ข้าวหอมมะลิใหม่ ข้าวหอมมะลินาปีค่ะ ไม่มีหักนะคะทุกคน ตัวนี้ข้าวเต็มเม็ด เม็ดไม่หักค่ะคุณลูกค้าจ๋า ใครอยากได้ราคาโปรกดตะกร้าของพัดนะ ซื้อหน้าโรงสี 15 กิโลกรัมกับเกรดและคุณภาพแบบนี้เขาขายกระสอบละ 499 แต่ทุกคนซื้อในไลฟ์สดพัดกระสอบละ 289 บาท ส่งให้ฟรีด้วย มีเก็บเงินปลายทางค่ะทุกคนค่ะ หน้าโรงสีขายแพงมากทุกคนซื้อในตะกร้าพัดนะ คูปองจาก TikTok 289 บาทได้ 15 กิโลกรัม แต่ต้องรีบกดเดี๋ยวราคามันจะดีดกลับไปเป็นราคาปกติก่อน 289 บาทได้ 15 กิโลกรัมนะ ข้าวเต็มเม็ดเม็ดไม่หัก หอมนุ่มหุงอร่อยหุงขึ้นหม้อ แล้วก็นุ่มทุกเม็ดจริงๆ เย็นแล้วก็ยังนุ่มนะคะ เป็นข้าวหอมมะลิพวงเงิน 100% ตราสำเภานะทุกคนค่ะ ใครกดสั่งซื้อแล้วกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ แล้วกลับมาซื้อซ้ำกันด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวพัดจัดโปรฉ่ำๆให้อีกนะคะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนด้วยนะคะ